โอ้โหนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โพสต์นี้ของทนายฟางแสบเข้าไปถึงทรวงเลยนะครับ เอฟ ซี หลังจากที่แม่ใหญ่หมอลำนัมเบอร์วัน ออกมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ วางมาดปานดาราใหญ่ว่าซ่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยทางเพจอาริยาทนายความก็ได้โพสต์ข้อความว่า เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกอยากจบนะครับ เอฟ ซี มุกนี้ถูกใจ เอฟ ซี ชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยนะครับ กับโพสต์นี้ของท่านทนายฟางนะครับ เอฟ ซี ที่แม่ใหญ่หมอลำนัมเบอร์วันออกมาพ่นน้ำลายบูดๆ พูดอ้อมอ้อมแอมแอมว่าอยากจบ แต่ตนเองเป็นคนก่อวอร์ดขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี การป้องกันตัวเอง ไม่ใช่การมานั่งรับบทผู้ถูกกระทำหรือโกหกชาวบ้าน แล้วไปด้อยค่าคนอื่นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน การกระทำทุกอย่างที่หมอลำท่านนี้ ได้แสดงพฤติกรรมต่างๆออกมาทางสื่อโซเชียล ซึ่งสังคมชาวเน็ตเขาก็เห็นการกระทำของนางหมด ปากพูดอีกอย่าง การกระทำทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอฟ ซี คำพูดกับการกระทำนี่มันย้อนแย้งกันสุดกู่เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ขนาดแค่คำขอโทษยังไม่ยอมขอโทษสังคมเลยนะครับ มันหน้ามันโหนกตลอด ความมั่นมันค้ำคอ แพ้ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ไหนๆก็เริ่มแล้วก็ไปให้สุดซอยไปเลยนะครับ เอฟ ซี ตามที่ตนเองโพสต์ไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ จบที่ศาลนี่แหละดีที่สุด เอาให้มันสุดซอยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน